พูดถึงกาดสวนแก้วเพื่อนๆมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าห้างนี้บ้างครับตัวผมเองเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าผมไปเล่นไอซ์สเก็ตครั้งแรกที่กาดสวนแก้วนี่แหละและบอกเลยนะฮะว่ากาดสวนแก้วจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตำนานของครั้งแรกของหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายวันนี้ไปลุยกันหมวกวัยรุ่นยุค90 by PLEARn DEE บ่งบอกความจ้าบในตัวคุณไอเทมที่วัยรุ่นยุค90 ทุกคนนั้นต้องมี290 บาทเท่านั้นทักเลย อยู่กับตุยุ่งและเพลินดีเช่นเคยครับวันนี้เรื่องราวของกาดสวนแก้วแน่นอนว่าเป็นตำนานห้างสรรพสินค้าคู่เชียงใหม่และคู่ภาคเหนือเลยทีเดียวครับโดยจุดเริ่มต้นของกาดสวนแก้วนั้นเกิดขึ้นจากแนวคิดของสถาปนิกที่เคยออกแบบโรงแรมมาก่อนครับโดยเจ้าของไอเดียในการสร้างกาดสวนแก้วนั่นก็คือร้อยตำรวจโทสุชัยเก่งการค้าอดีตสถาปนิกประจำกรมตำรวจครับที่เคยประสบความสำเร็จจากโครงการหินสวยน้ำใสรีสอร์ทที่จังหวัดระยองก่อนที่จะขยับมาหาพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นโครงการม่อนหินไหลรีสอร์ทที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับและหลังจากโครงการรีสอร์ทเสร็จสิ้นเนี่ยคุณสุชัยก็ขยับเข้ามาหาพื้นที่ในตัวเมืองนะพร้อมกับไอเดียศูนย์การค้าแบบครบวงจรซึ่งก็ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในจังหวัดเชียงใหม่จนได้พื้นที่บริเวณถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่และตั้งชื่อโครงการนี้ว่ากาดสวนแก้วครับโดยที่มาของชื่อนั้นแบ่งเป็น3คำก็คือคำว่ากาดเป็นคำเมืองหมายถึงตลาดเนาะคำว่าสวนเนี่ยก็มาจากที่ดินในตรงนั้นเนี่ยที่เคยเป็นสวนผักมาก่อนและคำว่าแก้วเนี่ยก็มาจากชื่อถนนห้วยแก้วนั่นเองซึ่งในช่วงเริ่มต้นโครงการเนี่ยก็มีงบประมาณในการก่อสร้างสูงถึง 2,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับและหลังจากที่ก่อสร้างเสร็จอุทยานการค้ากาดสวนแก้วก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2535 โดยพื้นที่ทั้งหมดนั้นถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆก็คือศูนย์การค้าจำนวน 10 ชั้นและโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วครับจำนวน 13 ชั้นด้วยกันซึ่งความโดดเด่นของกาดสวนแก้วที่ใครเนี่ยมองไปเห็นได้ทันทีก็คือสถาปัตยกรรมแบบล้านนาครับที่คุมโทนด้วยอิฐสีน้ำตาลเข้มอันนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะโดยแม่เหล็กสำคัญที่ทำให้กาดสวนแก้วนั้นสามารถดึงดูดชาวเชียงใหม่ให้เข้ามาใช้บริการได้นั่นก็คือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลครับซึ่งถือว่าเป็นเซ็นทรัลสาขาแรกในต่างจังหวัดเลยนะอันนี้แรกที่1มาแล้วนะและนอกจากนี้ยังมีโรงภาพยนตร์โรงละครแล้วก็พื้นที่สำนักงานให้เช่าอีกด้วยซึ่งนอกจากจะเป็นศูนย์การค้าที่ครบวงจรที่สุดในเชียงใหม่แล้วที่กาดสวนแก้วเนี่ยยังเต็มไปด้วยร้านค้าต่างๆซึ่งเปิดบริการเป็นที่แรกในภาคเหนือนะอย่างเช่น KFC อย่างนี้ลานไอซ์สเก็ตอย่างนี้โบว์ลิ่งนะร้าน A&W รวมไปถึงคาราโอเกะภายในห้างอีกด้วยครับทำให้ศูนย์การค้าแห่งนี้กลายเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นยุค90 ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยก็ว่าได้
สยามอินเตอร์การประมูลขนรถยึดขายทอดตลาดราคาถูกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์มาประมูลที่อยุธยาแล้ว พบกันกับรถยนต์กว่า 100 คัน วันแรก 19 มิถุนายน 2568 เริ่มประมูลเวลา 10:10 น.งานนี้อย่าให้พลาดสายมอเตอร์ไซค์รอติดตามได้เลย ถูกชัวร์พิกัดลานประมูลอยู่ติดกันกับ Global House อยุธยา ถนนเส้นเอเชียขาเข้ากรุงเทพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-119-7111 หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook สยามอินเตอร์การประมูล
และจากการมาของกาดสวนแก้วนี้เองแหละครับทำให้เจ้าตลาดด้านศูนย์การค้าในเชียงใหม่อย่างตันตราภัณฑ์ที่ค้าขายมาตลอดเนี่ยต้องปรับตัวเพื่อสู้กับกาดสวนแก้วให้ได้แล้วครับเพราะทางกาดสวนแก้วมีห้างเซ็นทรัลที่ถูกกระแสต่อต้านจากห้างท้องถิ่นในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเวลานั้นคือทางเซ็นทรัลเนี่ยเคยบอกกับผู้บริหารห้างท้องถิ่นเชียงใหม่ว่าจะไม่มาเปิดครับแต่กลับมาร่วมมือกับกาดสวนแก้วทำให้เจ้าใหญ่ในช่วงเวลานั้นอย่างตันตราภัณฑ์เนี่ยต้องออกมาสู้กับน้องใหม่อย่างกาดสวนแก้วด้วยการเปิดสาขาแอร์พอร์ตในชื่อตันตราภัณฑ์แอร์พอร์ตพลาซ่าแล้วก็เกิดห้างอีกหลายแห่งตามมาภายหลังครับและด้วยความที่มีศูนย์การค้ามากยิ่งขึ้นทำให้คนเชียงใหม่เนี่ยมีทางเลือกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยจำนวนคนที่ไม่ใช้บริการของกาดสวนแก้วนั้นก็ค่อยๆลดลงครับและนอกจากคู่แข่งที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแนวทางการบริหารของกาดสวนแก้วนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้ผลประกอบการนั้นไม่ค่อยสู้ดีนักเนื่องจากคุณสุชัยเนี่ยเป็นผู้บริหารที่มีอารมณ์ศิลปินสูงทำให้ไม่สามารถหารายได้กับศูนย์การค้าได้เท่าที่ควรนะครับอันนี้เขาให้สัมภาษณ์ไว้เองเลยนะแต่ในช่วงนั้นเนี่ยก็ยังพอพยุงธุรกิจมาได้เรื่อยๆครับตั้งแต่ยุค90จนถึงช่วงกลางยุค2010เลยทีเดียวและในปีคศ 2015 กาดสวนแก้วเนี่ยก็เข้าสู่สถานะฟื้นฟูกิจการตามคำสั่งของศาลล้มละลายกลางครับซึ่งทางศูนย์การค้าเนี่ยก็พยายามประคับประคองครับลดปริมาณเงินที่ขาดทุนไปได้แต่ก็ยังขาดทุนสะสมอยู่นะและสุดท้ายจากการมาของไวรัสโควิด -19 ครับที่แพร่ระบาดในประเทศไทยทำให้ศูนย์การค้าเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียวจนกระทั่งในวันที่ 1 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมาทางกาดสวนแก้วเนี่ยก็ได้ปิดให้บริการชั่วคราวครับเนื่องจากผู้เช่าร้านค้าเนี่ยได้ทยอยย้ายออกมากกว่า 70% แต่ตัวโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วเนี่ยยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับและต่อมาในปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาธนาคารกรุงไทยเจ้าหนี้ของอุทยานการค้ากาดสวนแก้วเนี่ยก็ได้ติดป้ายประกาศขายทรัพย์สินทอดตลาดในราคาถึง 3,000 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยที่มีโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วเป็นผู้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่อยู่ แต่สุดท้ายแล้วในวันที่ 3 มกราคม ปีพ.ศ. 2568 ที่ผ่านมา โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วเนี่ยก็ประกาศปิดตัวลง ถือเป็นการปิดตำนานอุทยานการค้ากาดสวนแก้วที่ดำเนินกิจการมายาวนานถึง 33 ปีอย่างเป็นทางการนั่นเอง